สวัสดีครับตอนเรื่องเล่าหน้าสดนะในคลิปนี้เป็นคลิปสาระนะ วันนี้ตอนไปอ่านเจอในนิตยสารสุขภาพฉบับหนึ่งเขาเขียนไว้เรื่องเกี่ยวกับแว่นตาตามท้องตลาดแบบนี้ ว่ามันคือภัยเงียบต่อดวงตาของเรานะครับเขาเขียนว่าแว่นตาที่มีสีทึบแบบนี้เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะมันทำให้ม่านตาของเราเนี่ยขยายกว้างมากขึ้น แต่ว่าแว่นตาตามท้องตลาดอันละห้าสิบบาทร้อยบาทแบบนี้ มีคุณสมบัติกัน ยู วี ที่ต่ำมาก หรือบางทีก็ไม่สามารถจะกันได้เลยนะครับทำให้แสง ยู วี เนี่ยทะลุผ่านแว่นตามาสู่ม่านตาของเราที่ขยายกว้างมากขึ้นเนี่ยได้อย่างเต็มที่ผลลัพธ์ก็คือทำให้ดวงตาของเราเสื่อมคุณภาพลงไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้ ก็ไปหาในพันทิปหาข้อมูลในพันทิปไงคนในพันทิปบางคนก็บอกเห็นด้วยนะบางคนก็บอกไม่เห็นด้วยนะบางคนก็บอกว่าอุ๊ยไม่เห็นด้วยหรอกแว่นตาห้าสิบบาทร้อยบาทก็กัน ยู วี ได้ดีพอๆกับแว่นตาละพันสองพันบางคนก็บอกก็พิสูจน์ไม่เห็นจะยากเลยก็ไปซื้อเครื่องยิง ยู วี มาทดสอบสิว่าแว่นตาตรงนี้มันกัน ยู วี ได้เท่าไหร่ แหมคุณคะชีวิตจริงใครจะซื้อประเพิบไปซื้อเครื่องน่ะแพงกว่าซื้อแว่นอีก ซึ่งตองก็ไม่ขอตอบแล้วกันว่าอะไรจริงอะไรถูกอะไรผิดนะคะแต่ตองก็ให้เพื่อนๆนะใช้วิจารณญาณและดุลพินิจวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาละกันนะว่าอะไรน่าเชื่อถือกว่ากันและสุดท้ายนี้ตองก็ฝากแง่คิดเอาไว้ละกันนะครับว่าดวงตาของเราเนี่ยมีเพียงคู่เดียวในชีวิตใช่ไหม การลงทุนกับมันการซื้อแว่นตาดีๆให้มันเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็เป็นการลงทุนที่ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมทุกเรื่องราวสู่ประสบการณ์ที่สามารถเล่าสู่กันฟังได้สวัสดีครับบ๊ายบาย